สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านอาจารย์ณัฐพลครับพอดีเกิดเหตุกรณีที่มีชายท่านหนึ่งเนี่ยได้โพสต์รูปภาพนะครับที่อ้างว่าเป็นภรรยาของตัวเองแล้วก็เป็นลักษณะของการเปลือยโป๊เปลือยแต่ว่ามีการรอยช้ำทำร้ายถูกทำร้ายแล้วเขากล่าวอ้างว่าภรรยาของเขาเนี่ยนะครับได้ถูกกลุ่มบุคคลที่มีอิทธิพลเนี่ยทำการข่มขืนกระทำเราในลักษณะโทรมและกระทำร่างกายแล้วก็มีการขู่จนเขาเนี่ยไม่กล้าที่จะไปแจ้งความก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเพจดังเพจหนึ่งแต่สรุปออกมาแล้วนะครับว่าคดีเนี้ยนะครับเป็นเรื่องของโอละพ่อที่วัยรุ่นเขาเรียกว่าคือเป็นเรื่องแต่งขึ้น
ครับ อืม อ๋อ ไม่ได้เป็นความจริง
ไม่ได้เป็นความจริงเหมือนกับว่า
อืม
มีทราบมาว่ากรณีจริงๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องของชายผู้นั้นเนี่ยได้ทำร้ายภรรยาตัวเองจริงหรือเปล่าไม่ทราบ
อืมครับครับ
แต่ว่าก่อนที่จะมาพูดถึงขั้นตอนนั้นเนี่ยอยากจะทราบว่าพอดีมีการพูดถึงการโทรมหญิง ทราบมาว่าการโทรมหญิงหรือการร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราในลักษณะโทรมเนี่ยโทษจะหนักกว่าข่มขืนกระทำชำเราทั่วไปนะครับไม่ทราบว่าเรื่องของการโทรมเนี่ยนะครับมีรายละเอียดองค์ประกอบความผิดยังไงบ้างครับท่านอาจารย์ณัฐพล
ครับ ใช่ครับ เป็นโอกาสที่เราได้พูดถึงความผิดเกี่ยวกับเพศที่เพิ่งแก้ไขในปีที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำชำเราหรือว่าการกระทำอนาจารเนี่ยสามารถที่จะมีลักษณะของการโทรมได้
ครับ
ซึ่งการโทรมเนี่ยคือการกระทำในลักษณะที่ผู้ลงมือต้องกระทำความผิดมากกว่าหนึ่งคน โดยผลัดเปลี่ยนกันกระทำอย่างน้อยสองคนคนละครั้ง นี่คือภาพลักษณะของการโทรมนะครับซึ่งการโทรมจะเกิดขึ้นได้ต้องเกิดขึ้นจากหนึ่งการกระทำชำเราหรือการอนาจารการกระทำชำเราเนี่ยปัจจุบันกฎหมายเพิ่งแก้ครับท่านอาจารย์
ครับ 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 ครับ
กฎหมายเพิ่งนิยามคำว่าการกระทำชำเราในประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งวงเล็บสิบแปดว่าเป็นการกระทำเพื่อสนองความใคร่ของผู้กระทำโดยใช้อวัยวะเพศของผู้กระทำกระทำกับอวัยวะเพศของผู้ถูกกระทำหรือทวารหนักของผู้ถูกกระทำหรือ
ครับ ครับ ช่องปากครับ
ช่องปากของผู้ถูกกระทำ
ครับ
ซึ่งกฎหมายเดิมก่อนจะแก้เนี่ยจะมีลักษณะเป็น
กฎหมายเดิมก่อนจะแก้เนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะของการที่คล้ายๆกับที่อาจารย์ณัฐพลว่าแต่มีประเด็นเพิ่มขึ้นมาอย่างหนึ่งคือว่าสิ่งอื่นใด
อ่าใช่ครับ
ไปทำกับช่องปากนะครับไปทำกับอวัยวะเพศหรือทวารหนัก
อ่าก็ถือว่าเป็นกระทำชำเราเช่นกัน
สิ่งอื่นใดในที่นี้ก็ถือเป็นการกระทำชำเราแต่ว่ากรณีเนี้ยพอแก้ไขใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาเน้นว่าจะต้องเป็นอวัยวะเพศผู้กระทำเท่านั้นครับ
ใช่ครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แปลว่าการกระทำโดยใช้สิ่งอื่นใดหรืออวัยวะอื่นกระทำต่ออวัยวะเพศหรือทวารหนักของผู้อื่นจะไม่มีความผิดนะครับ
ครับ
ก็ยังเป็นความผิดอยู่แต่เป็นความผิดฐานกระทำโดยอนาจารโดยการล่วงล้ำซึ่ง
ครับ
จะมีโทษเท่ากับการข่มขืนกระทำชำเราเลย
คือโทษเท่ากันเพียงแต่คนละฐานความผิดเท่านั้นเอง
ย้ายไปอยู่ฐานความผิดอีกฐานความผิดหนึ่ง
ครับ
นอกจากนี้นะครับการรุมโทรมจะเกิดขึ้นได้เนี่ยจะต้องมีการกระทำความผิดบอกไปแล้วว่าต้องมีมากกว่าหนึ่งคนโดยผลัดเปลี่ยนกันกระทำ
ครับ
โดย จะต้องกระทำสำเร็จทั้งสองคนซึ่งแต่เดิมเนี่ยศาลฎีกาบอกว่าเนี่ยจะต้องมีการกระทำความผิดสำเร็จทั้งคู่แต่ปัจจุบันศาลฎีกาบอกว่ามีแค่คนเดียวสำเร็จอีกคนขั้นพยายามก็ถือว่าเป็นรุมโทรมแล้ว
ครับ
นี่คือลักษณะของการรุมโทรมนะครับนอกจากนี้ถ้ามีการถ่ายคลิปครับท่านอาจารย์
ครับ
ถ้าได้มีการถ่ายคลิปขึ้นมาเนี่ยปัจจุบันประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบทับหนึ่งเนี่ยบอกว่าผู้ใดบันทึกภาพหรือเสียงการกระทำอนาจารหรือการกระทำชำเราเก็บไว้เนี่ยแม้ว่าเก็บไว้เองยังไม่ส่งต่อหรือว่าเอาไปแพร่ หลายเนี่ยก็ต้องรับโทษหนักกว่าที่บัญญัติในมาตรานั้นๆที่เรากระทำผิดเนี่ยหนึ่งในสามแต่ถ้าเรามีการส่งต่อเนี่ยก็จะต้องรับโทษหนักกว่ามาตราที่เรากระทำความผิดกึ่งหนึ่ง
ครับอันนี้แก้ไขใหม่เลยเฉพาะกรณีของการถ่ายคลิป
อันนี้แก้ไขใหม่ ใช่ครับ
ครับ
ถ้าเป็นกรณีของทุนผู้ชายที่โพสต์ถึงภรรยาเนี่ยโดยที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยจะมีความผิด ไหมครับ
คือกรณีตามนี้นะครับคือเขาแค่โพสต์ใช่ไหมฮะแล้วไปขอความช่วยเหลือ
ครับ
กับเพจเขาไม่ได้ไปแจ้งความ
อ่า
ถ้าเขาไปแจ้งความกับตำรวจกับเจ้าพนักงานเนี่ยอาจจะมีความผิดฐานแจ้งความเท็จใช่ไหมครับบังเอิญเนี่ยเขาไปขอความช่วยเหลือจากเพจดังเพจหนึ่ง
อาจจะผิด แจ้งความเท็จใช่ครับ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะก็จะไม่มีความผิดในส่วนของการแจ้งความเท็จนะครับทีนี้มีบางคนถามเอ๊ะมันจะผิดพรบคอมไหมพรบ
อาญา อืม คอมไหมเห็นเอานำเข้าข้อมูลในคอมพิวเตอร์
ใช่พรบการทำความผิดจากการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ครับ
ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับมาตราสิบสี่นะครับมาตราสิบสี่พรบคอมเนี่ยนะครับที่ว่ามีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ยกรณีที่เป็นความเท็จที่จะเอาจะผิดมาตรานี้ได้ต้องเป็นลักษณะโดยทุจริตหรือหลอกลวงเอาความเท็จไปแล้วเอาความเท็จนั้นเหมือนกับไปหลอกเพื่อให้ได้ทรัพย์สินเงินทองมา
ครับ อ๋อไม่ได้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นด้วย
ใช่ถึงจะเป็นความผิดตามวงเล็บหนึ่งหรือถ้าเป็นความเท็จก็จริงแต่ถ้าเกิดเป็นความเท็จเกี่ยวกับความมั่นคงความปลอดภัย
อืม ครับ
ระบบของประเทศความสงบเรียบร้อยของประเทศ
อ๋อทำให้คนวิตกกังวล
ทำให้คนตื่นตระหนก
ตื่นตระหนก
อย่างเงี้ยถึงจะเป็นความผิดเช่นบอกว่าอ่าจะมีสึนามิเข้ามามีน้ำท่วมใหญ่มาอะไรอย่างนี้มีโรคระบาดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่จากลักษณะของการโพสต์เนี่ยข้อมูลที่เขาโพสต์คือเป็นรูปค่อนข้างที่จะเปลือยแล้วก็เป็นรูปการทำร่างกายเงี้ยนะครับ
อืม อ่าครับ ครับอ่า โดนทำร้ายโดยมีสภาพเปลือย
อ่าใช่มันจะไม่เข้าที่ผมพูดมาแต่อาจจะเข้าข่ายกรณีถ้าเกิดว่ารูปนั้นเป็นลักษณะของลามกไงเป็นภาพโป๊เปลือยนะครับจะเข้าวงเล็บสี่นะครับนะแล้วเป็นโพสต์ถ้าเขาเปิดสาธารณะ
อ่า ครับ
เป็นเปิด เฟซบุ๊ก สาธารณะ
ครับ
คนทั่วไปสามารถเข้าได้ก็จะมีความผิดตามวงเล็บสี่เหมือนที่ผมพูดมาเนี่ยแหละนะครับนะ
อ่าแสดงว่าแม้ว่าไม่ผิดอนุมาตราสองก็ยังผิดอนุมาตราสี่อยู่
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการกล่าวอ้างว่าเขาเป็นคนทำร้ายเอง
อ่า
จริงไม่จริงไม่ทราบนะครับนะถ้าเป็นการทำร้ายเองเขาก็จะมีความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
ใช่ครับ ตามประมวลกฎหมายอาญา
ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราสองร้อยเก้าสิบห้าใช่ไหมฮะซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน
อ่า
สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตรงนี้ก็ต้องก็ต้องพิจารณาตอนนี้ประเด็นมีการกล่าวอ้างว่าเขาเนี่ยสติไม่ดี
อ่า ครับ
มีการสติไม่ดีใช่ไหมครับ
อ่ามีการบอกกับตำรวจว่านี่เขาสติไม่ดี
อ่าใช่แล้วก็ไอ้เรื่องของการที่คนสติไม่ดีหรืออ้างว่าอะไรเนี่ยเราเคย
พูดไว้แล้ว
ทำ พูดไปแล้วในเปิดกฎหมดเปลือกตอนเก่าๆลองไปหาดูนะครับแต่ว่าจะเอาพูดคร่าวๆแล้วกันว่าจะอ้างว่ามีสติไม่ดีได้เนี่ยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบห้าเนี่ยนะครับที่จะเป็นเหตุว่าไม่ต้องรับโทษเนี่ยมันต้องถึงขั้นว่าไม่รู้สึกผิดชอบ
ครับ
นะครับ สมองสั่งการผิดอย่าง
อ่าในขณะกระทำเนี่ยถึงขั้นไม่รู้รับผิดชอบอืม
เออขณะกระทำเนี่ยจะมีเสียงหลอนว่าเฮ้ยจะมีคนมาตามฆ่าหรือต้องฆ่านะต้องถึงขั้นขนาดนั้นนะครับ
อืม อ่าถ้าถ้าถึงขั้นขนาดนั้นจะรับโทษไหมครับ
คือจะไม่ต้องรับโทษ
ไม่ต้องรับโทษเลย
แต่ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้นะต้องเข้ากระบวนการศาล
อืม ครับ
ครับนะแต่ถ้าเกิดว่ายังพอรู้สึกผิดชอบอยู่บ้างใช่ไหมครับ
อยู่บ้างอืม
ก็ต้องเข้ากระบวนการนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไปเจอขั้นสอบสวนหรือเจอที่ไหน
อ่า
ตำรวจจะต้องดำเนินการยังไงครับท่านครับ
เป็นกรณีของถ้ามีการสอบสวนหรือพิจารณาคดีแล้วเห็นว่ามีอาการวิกลจริตผู้ต้องหาหรือผู้เสียหายไอ้ผู้ต้องหามีอาการวิกลจริตหรือไม่และไม่สามารถต่อสู้คดีได้เนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะให้พนักงานแพทย์มาตรวจแล้วถ้าพนักงานแพทย์เห็นว่ามีการวิกลจริตจริงไม่สามารถต่อสู้คดีได้จริงก็ให้งดการสอบสวนหรืองดการพิจารณาและส่งตัวไปยังสถานที่ที่บำบัดได้
แล้วพอหายก็ต้องมาดำเนินคดี
ดำเนินคดีต่อไป
ไม่ได้หมายความว่า
จะไม่ได้รับ
อ้างว่าอ่าเพี้ยนอ้างว่าบ้าแล้วจะไม่ต้องรับโทษนะครับครับ
อ่า ใช่ครับ